ต้องยอมรับเลย เทคโนโลยีของเยอรมันก้าวหน้าจริงๆ และก็ต้องยอมรับ คนสมัยนี้ฉลาดจริงๆ ใครจะคิดว่าแค่ของเล็กๆ นี้ ก็แก้ปัญหาสัญญาณ Wi-Fi ที่บ้านไม่ดีได้
รีบไปหาดู ที่บ้านมีอะแดปเตอร์ชาร์จโทรศัพท์มือถือที่ไม่ได้ใช้ไหม ถ้ามีอย่าเพิ่งทิ้งเด็ดขาด มันคือสมบัติล้ำค่า คุณเคยสังเกตไหม Wi-Fi ที่บ้านพอใช้ไปนานๆ มือถือเริ่มหน่วง ดูวิดีโอแล้วหมุนติ้วๆ หลายคนคิดว่าเป็นเพราะเราเตอร์ จริงๆ แล้วไม่ใช่ ไม่ต้องเสียเงิน อัปเกรดแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตมือถือ ไม่มีความจำเป็นต้องเสียเงินแบบนั้น ผมทำงานติดตั้งสัญญาณนี้มา 4-5 ปีแล้ว วิธีที่ผมจะแนะนำนี้ได้ผลดีมาก คือหาอะแดปเตอร์ชาร์จโทรศัพท์มือถือที่ไม่ได้ใช้ที่บ้าน เสียบเข้าไป ยืดสายออก ต่อไฟ มีไฟก็มีอินเทอร์เน็ต ไม่ต้องติดตั้ง ไม่ต้องเสียค่าบริการ ไม่ว่าบ้านจะมี 1 2 3 หรือ 4 ชั้น หรือ 4-5 ห้อง ทะลุกำแพงประตู หน้าต่าง ตราบใดที่มีไฟ สัญญาณก็ดีมาก เล่นมือถือก็ไม่หน่วง ดูวิดีโอก็ลื่นไหลมาก ลองดูนะครับ
วันนี้ใครที่ได้ดูวิดีโอนี้ ถือว่าโชคดีมาก วันนี้ผู้ผลิตให้ข้อเสนอที่ดีที่สุดแก่เรา แค่คุณจ่ายค่าส่งและต้นทุน เราส่งฟรีถึงบ้าน ไม่ต้องคิดมาก รีบซื้อเลย ทำไมเหรอ เพราะว่าวันนี้เราช่วยสนับสนุนทุกคน นี่คือคำแนะนำจากใจ ซื้อแล้ว คุณจะรู้ว่ามันดีแค่ไหน บริการหลังการขายยาวนาน ถ้าคุณได้รับแล้วไม่ชอบ คืนได้ตลอด วันนี้ราคาดีมาก ถ้าทุกคนคิดว่าดี ซื้อเลย กิจกรรมนี้หมดแล้วหมดเลยนะ สต็อกเหลือเท่านี้ ใครอยากได้ ต้องรีบแล้ว ส่งฟรีถึงบ้านทุกชิ้น รีบคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง สั่งซื้อเลย รีบๆ ตอนที่ผู้ผลิตจัดกิจกรรม รีบเลย สินค้าล็อตนี้จากโรงงานเรา ตอบแทนให้ทุกคน ทั้งหมดเป็นสต็อกของเรา ส่งฟรีทั้งหมด
ทุกคน รีบกลับบ้านไปดู ที่บ้านมีปลั๊กสองรูแบบนี้ไหม ถ้ามี เอาอะแดปเตอร์ชาร์จโทรศัพท์มือถือ ยืดขาสองข้างแล้วเชื่อมต่อ แล้วก็เสียบเข้ากับปลั๊กนี้ พอเสียบเข้าไป ไม่ต้องเสียค่าบริการ ไม่ต้องติดตั้ง เครือข่ายในบ้านลื่นไหลมาก
เวลามีกิจกรรมคุณไม่ซื้อ พอมีกิจกรรมก็ว่าแพง ตอนนี้ไม่ซื้อ ไม่มีราคาที่เหมาะสมแบบนี้อีกแล้ว นี่คือตัวขยายสัญญาณที่ขายดี ตอนนี้ผู้ผลิตขายตรง จัดกิจกรรมส่งฟรีถึงบ้าน ราคาคุ้มมาก ถ้าบ้านคุณในห้องนั่งเล่นสัญญาณ Wi-Fi เต็ม แต่พอเข้าห้องสัญญาณแย่มาก ผมขอแนะนำให้ลองตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi นี้ แค่เอาตัวขยายสัญญาณเครือข่าย เสียบในปลั๊กไฟในห้อง หัว USB เสียบไฟ เสียบแล้วใช้ได้เลย ไม่ต้องต่อสาย ไม่ต้องติดตั้งซอฟต์แวร์ ก็ทำให้สัญญาณ Wi-Fi ในห้องเพิ่มขึ้นมาก ตั้งค่าง่าย ใช้ดีและเข้าใจง่าย ทะลุประตูกำแพงหน้าต่างก็ไม่ต้องกลัวปัญหาเน็ตหน่วงแล้ว ตอนนี้ผู้ผลิตขายตรงจัดกิจกรรม ถ้าไม่ซื้อจริงๆ ไม่มีแล้ว รีบเตรียมไว้ที่บ้าน ผู้ผลิตขายตรงไม่ใช่ทุกวันมีนะ ใครที่อยากซื้อน้อยๆ ไม่ต้องรอแล้ว ยังไม่ได้สั่งเพื่อนๆ อย่าลังเลเลย รีบคลิกที่ลิงก์ด้านล่างซื้อได้เลย